เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็จะเจอปัญหาเดียวกันก็คือ เวลาเข้ามาที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ความละเอียดเนี่ย มันจะมีแค่อันเดียวที่เป็น 165 หรือว่ามี 2 อันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเปรียบมันกลายเป็น60 Hz บ้าง 75 Hz บ้างนะครับผมส่วน อันนี้นะครับมีวิธีแก้นะผมก็อาจจะไป ลองเล่นแบบว่า stretch resolution มาหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะที่ให้เกิดปัญหานี้นะครับอันนี้ผมลองด้วยตัวเองแล้วก็ผมทำได้นะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้หรือว่ามันก็เมนไว้ข้างล่างได้นะครับผม โอเค อันนี้วิธีที่ผมทำแล้วก็มันได้ผลนะครับ อันดับแรกครับก็ปิดเกมก่อนนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับผมแล้วก็ให้ไปที่ถ้าเป็น Windows 11 นะครับ ก็ให้ไปที่ Show More Option นะครับผม เราก็จะได้ไอ้เจ้าตัว Control Panel ขึ้นมานะ เพราะผมเป็น Nvidia นะครับ พอเข้ามาที่โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ที่หน้านี้ตอนแรกนะครับแต่เราอยู่หน้านี้ก่อนนะครับให้เรามาเลื่อนมาข้างล่างนะครับผม แล้วก็มาเลือกที่ Adjust Desktop Size and Position นะครับ พอขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ให้เลื่อนมาข้างล่างครับ เราก็จะเจอ ไอ้ตรงที่เขียนว่า performing scale all นะครับ ตอนเลื่อนลงมานะก็จะเห็นอยู่ แต่ว่าให้เลือกจอที่เราใช้งานไปด้วยนะครับ เปลี่ยนจาก Display นะเป็น GPU ครับผม and that's it ครับ มันแค่นั้นจริงๆครับ ก็ apply ไปนะครับ จอมันก็จะกระพริบนิดนึงนะครับ แล้วกด yes ไปครับ confirm ไอตัว config ไปนะครับ แล้วก็โอเค เรามาเข้าเกมกันนะครับว่าเวลาเข้าเกมแล้วเนี่ย มัน อาการหายไหมนะครับ ที่วิดีโอปุ๊บกลับมาแล้วผมเป็น165หมดแล้วนะครับ แค่นี้ครับวิธีการแก้ไอตัวเจ้าตัว Hz มันกลายเป็น60 Hz 75 Hz หมดนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ใช้การ์ดจอ Nvidia นะครับ ส่วน AMD ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นกันหรือเปล่า หรือว่า วิธีการแก้เป็นยังไงครับ เดี๋ยวใครอยากรู้ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนะเดี๋ยวผมลองไปหาให้นะครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย